เรื่องที่มันตอนนี้ที่น้ำหนักฝั่งเขาเยอะกว่าเพียงเพราะว่าฝั่งเราไม่มีหลักฐานตรงนั้น มันมีคำเด็กไอเด็กเอียงไอเด็กเกาะอะไรเงี้ยแล้วคือเราโดนปรับโดนปลด protect ไปแล้วเว้ยแต่คือเขาแย้งมา
โดนปลดได้ไงอ่ะในเมื่อวันที่กูพูดไปว่าเอ่อ เอ็ม ดี กับ DMH ไม่ต้องมาคุยกันก็ได้นะมันก็เป็นคนเสนอเองนะว่าอยากให้คุยอ่ะ
ก็ใช่
สภามืดก็อยู่ไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ก็ใช่
พี่ลองรื้อใหม่ไหมพี่
ลองรื้อ
ดิต้องรื้อเว้ยเหี้ยไม่ใช่มาแบบกูบอกไปแล้ว
แล้วก็ เรามีหลักฐานตั้งแต่ตอนที่มันด่าเรามันมาพูด
ไม่กูพูดไปเราเราคุยไปแล้วนะเว้ยวันนั้นบอกว่าเราไม่เราจะไม่ยุ่งกับมันอ่ะมันก็บอกมันเสนอหน้ามายุ่งกับเราเองนะมันพูดเองนะว่ามันอยากยุ่งกับเราอ่ะ
ต้องรื้อใหม่หน่อย
คือในในหลักฐานอ่ะก็คือมันก็เป็นการคุยเล่นด้วยเอาจริงๆอ่ะและอีกอย่างเขาเปิดก่อนด้วย
คือจะบอกว่าไอการชวนคุยตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่ก้าวเท้าไปที่ร้านอะฝั่ง เอ็ม ดี เป็นคนชวนคุยก่อนนะ
อืมหลักฐานเรามีอยู่
หลักฐานก็มีส่งไปแล้วด้วย
ไม่แล้วคือเราเราเป็นคนเสนอไปแล้วนะว่าเราจะไม่ยุ่งกับมันมันเสนอหน้ามาเองนะว่าอย่ายุ่งอย่าคุยอย่ายุ่งกับเราเว้ยโปโลเว้ยเปียกมันพูดเองเว้ยไอ้เหี้ยตอนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ถูกป่ะ
ถูกถูก
ไอ้เหี้ยแล้ว
เดี๋ยวพี่รื้อใหม่
แล้วจะมาร้องเหี้ยรื้อต้องรื้อเว้ยเหี้ย
ต้องรื้อต้องรื้อไปไปไปต้องรื้อต้องรื้อใหม่
โอ้ย เกตพี่เกตพี่เกต
ว่าไงว่าไง
เฮียผมผมพลาดเลยว่ะพี่ขอโทษทีนะเว้ยพี่
พลาดอะไร
ที่ไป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 พูดกับมันอย่างนั้นอะ
ตอนที่มึงงานร้านใช่ปะ
ใช่พี่
กับพวกตัวไม่เป็นไรแล้วแล้วแล้วมึงบอกมันมันตายไม่ใช่เหรอ
ใช่มันตายพี่ใช่ไม่รู้มันอะเราถามมันผมไม่รู้อะ
ได้ยินเหรอ เออ ไม่แป๊บนึงก็คือหลักฐานมันมันมันได้ยินได้ยินคำว่าอะไรคือ
เขาบอกว่าเขาบอกว่ามันมันมันได้ยินคำว่ามึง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 เป็นไรแล้วก็เด็กเกาะแค่นั้น
ทั้งหมดเลยปะ แค่นี้ก็เป็น story เลย
อืมใช่พี่
มันไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเรื่องมันเล็กน้อย
แต่จริงๆแล้วเขาปรับไปแล้วปุ๊บเขาปรับไอ้เปียกเอ้ยเขาปรับไปแล้วไม่ใช่เหรอใช่ปะเขาปรับไปแล้วแล้วเขาก็จะมาขอดูหลักฐานในไอ้เปียกทีนึง
มาก ปรับทำไมอ่ะไม่น่าผิดผิดเรื่องอะไรต้องปรับวะ
ไอ้เด็กเกาะไง
งั้นพี่เก็บไว้ก่อนแป๊บนึง
หมึกที่ทำมาเยียแซะเด็กหน้าสภาเออแซะจัดเลย บอกผมทำเสียง
เปียกทำไมมันอยากตีใจสั่นเลยตัวสั่นเลยอ่ะ
รออะไรแล้วแล้วแม่งแซะจัดเลยไอ้เหี้ยหมึกอะแซะจัดเลยไอ้เหี้ยหมึก
แต่อะไรอ่ะ
บอกว่าทำเสียงหน่อยแล้วตบพี่อะแม่งแม่งแบบชิวๆเลยหน้าสภาแบบไม่เอาอะไรเลย
เออปล่อยมันเถอะไอ้เหี้ยมันอย่างว่าแหละเนาะ
รออะไรอะ
เออ
ทุเรศอิจฉาเด็ก
ลองผ่านไปเถอะ
คุยได้พี่เรื่องเนี้ยถ้าสภาจะปรับเราจะปรับเรื่องอะไรอะก็ในเมื่อเราเสนอไปแล้วมันสนองมาแบบว่ามันอยากอันนี้กับเราเองอะ
เออแต่เห็นเมื่อกี้เปียกเล่าให้ฟังว่าเรื่องคำว่าแค่ติดหลุดคำว่าเด็กเกาะแค่เนี้ย
เด็กเกาะคืออะไรมันคือคำบัฟเหรอ
มันคือคำบัฟ
เออบอกไปแล้ว
แล้วปลดปลดปลด protect ได้ยังไงวะกูไม่เข้าใจ
ไม่ไม่มันรื้อได้พี่รื้อได้เนี่ยรื้อเลยรื้อเลย
แล้วก็
ผมก็แค่เห็นน้องได้ดีผมก็แค่อยากได้บ้างพี่
เออเนี่ยรื้อเลย
มีมีหยุดพูดดิพี่
อะไรเราก่อน
พวกผมบอกไปแล้วว่าเออจะรอให้พวกพี่มาคุยเว้ยมันก็เบี่ยงเบี่ยงอะไรไม่รู้สภาแบบต้องคุยตอนนี้เลยครับใช่ปะสภาแม่งก็พูดไม่หยุด
ไม่ใช่มาไร้สาระอะไรอย่างเงี้ยเว้ยว่ามันเลอะเทอะอะมึงบอกอยากให้พัฒนาแต่มึงเล่นกันเหมือนเดิมมึงจะพัฒนาอะไรวะถามจริง
อืม
อุ้ยชิบหายละ
เมื่อความบ้าปฏิเดี๋ยวมึงพัฒนาตรงไหนวะ
อุ้ยชิบหายละไอ้เหี้ย
เจอาร์มันมันก็จะเป็นแบบมันก็ไม่พัฒนาจริงป่ะถ้าเป็นแบบนั้นอะ
ไม่มันผมผมไม่โอเคตั้งแต่แม่งส่งหลักฐานข้างนอกได้แล้วพี่ผมบอกตรงนะ
เออ
จริงจริงจริงอันนี้จริงนะ
มันเหมือนอยู่ที่เดิมอ่ะอืม
ผมโหงเลย
จัดเลย
เขาบอกว่าเราส่งเราส่งหลักฐานไปข้างนอกเหี้ยก็ไม่รู้งงเลย
ไม่ผมคิดว่าใช้ได้แค่ในเหตุการณ์กิจกรรม airdrop หรือว่าอะไรพวกนี้นะพี่จริงๆอะแต่ผมไม่คิดว่ามันจะใช้ทุกอย่างเลยนะ
เออในงานร้านมันใช้ได้เหรอวะ
มันควรหรือเปล่ามันควรใช้หรือ
รู้มือเบ้รู้มือ
ไม่สำหรับผมนะความความคิดผมนะเว้ยพี่ ถ้าแบบว่าเราถ้ามันบัฟมาอย่างเงี้ยแล้วแล้วเราบัฟกลับอะถ้าแบบรอบๆข้างมันมีเพื่อนมันมีอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้ามันพูดอย่างนั้นนะคือแบบผมว่าน่าตีนะแต่เนี่ยมันส่งหลักฐานไปอะแล้วตรงนั้นอะมันมีมันมีแค่มันกับผมเลย
วิปเปอร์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 ด้วยระวัง
มา
เออผมผมถามหน่อยครับว่าดับเบิลเฮดโดนปลด protect เรื่องอะไรครับ
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวเราได้รู้ละ
อ่าโอเคครับ
ถ้าเราบอกว่าตรงนั้นมันไม่ไม่ชัดเดี๋ยวตรงนี้มันน่าจะชัดขึ้น คือผมได้ยินคำ
ขอรื้อใหม่หมดเลยครับพี่สภา
อ่ะก็คือว่าเราน้องเราไปบัฟ
ได้
ที่งัดร้าน
อ่าโอเคครับ
อ่ะโดยคำบัฟเนี่ย ผมจะบอกว่ามึงเป็นบ้าอะไรไอเด็กเกาะ
ครับ
อ่ะถือว่าบัฟไหมผมว่ามันก็คำบัฟอยู่นะมึงเป็นบ้า
แล้วแล้วก่อนหน้าก่อนหน้าประโยคที่น้องผมจะพูดอะมันมีคำพูดอะไรก่อนป่ะครับฝั่งเขาอะมีปะ
ทำไม
ผมโดนปรับไปก่อนแล้วครับ ตรงนั้นนะผมโดนปลด protect ไปแล้วครับ
ผมคุยกับสภาครับมีมารยาทหน่อย
แจ็ค อ๋อขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
โทษครับพี่
รุ่นใหญ่ขอโทษครับขอโทษครับคุณแจ็ค
ครับคุณหมึก
อ่ะคำพูดทำไมครับเราเราเราจะยังไง
ช็อต
อ่าก็คือผมจะถามว่าถ้ามันมีคำพูดแล้วน้องผมไปถามว่ามึงบ้าอะไรเนี่ยมันมัน
จอนนี่มีเจฟเฟลจอนนี่จริงไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ
หาตั้งปลอมเขาด้วย
วันนั้นผมก็เสนอไปแล้วนะครับว่าดัมเฮกับ SMD ก็ไม่ต้องมายุ่งกันแล้ว แล้วทำไมประโยคแรกที่เป็นคนเริ่มแบบทำไมเป็น SMD เริ่มก่อนไม่ใช่เหรอครับแล้ว
เราต้องเข้าใจว่าเขาก็หาซื้อเรื่องเราถูกไหมถ้า
ตอตติ ไม่ใช่ครับผมพูดไปแล้วนะว่า
เรา ตอบโต้กลับไปมันก็เหมือนเรารับเรื่องถูกไหม
คือ ผมก็พูดไปแล้วนะว่า SMD กับดัมเฮดอ่ะก็ไม่ต้องคุยกันก็ได้ตอติก็เป็นคนเสนอมาเองนะครับว่าเอ้ยเอ้ยอยากให้มันคุยกันเหมือนเดิมอะครับน้องๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอน้องมันมาคุยก็เอาเรื่องนี้มาซื้อเหรอครับมันได้เหรอครับหน้าสภาพี่มืดก็อยู่นะครับวันนั้นอะแล้วผมเป็นคนเสนอเองด้วยว่าจะไม่คุยนะครับเขาเป็นคนเสนออยากคุยเองนะครับ ไม่ใช่พวกผมนะ
ชิบหายแล้ว
แล้วพอ
อันนี้คือที่พวก
เอาเรื่องนี้มาซื้อได้ไง
เราคุยกัน เข้าใจใช่ไหมครับ อันนี้คือที่พวกเราคุยกัน
คุยหน้าสภาเนี่ยแหละครับเขาเป็นคนขอเองเลย ผมยืนยันกันอยู่แล้วครับว่าผมไม่คุยกับพวกเขาอยู่แล้ว
ใช่ครับ คุยหน้าสภาแต่เราคุยกันเองถูกไหมผมไม่ได้เข้าอะไรไปยุ่งอะไรกับเราว่า
พอ แล้วพอเขามาขอ พี่มืดเป็นคนตัดสินครับ
ให้คุยแบบเดิมแบบ
วันนั้นนะครับ
เดิมอะไรเงี้ยถูกไหม
พี่มืดเป็นคนพูดเองด้วยครับ
พูดว่าอะไรครับ
เขาบอกว่าเอ้ยจบกันอย่างนี้ก็ได้นะ ไม่มีปัญหาอะไรก็น่ารักดี
ใช่ครับก็คือจบแบบแยกย้ายกันแต่สุดท้ายพอมันมีเรื่องมาอีกมันมันก็ต้องมาคุยกันอยู่ดี
ก็เขาเป็นคนอยากคุยนี่แล้วเรื่องแล้วเรื่องที่แบบผมปฏิเสธไปแล้วนะว่าผมจะไม่คุยกับพวกเขาเอามาซื้อได้เหรอครับผมถามจริงๆแค่นั้นเองครับ
ไม่มันคนมันคนละเรื่องกันกับที่เรากับที่งัดร้านของเราเข้าใจใช่ไหม
ก็เขาบอกว่าผมมันจะไม่คุยไงครับคือพี่สภาเข้าใจไหมผมมันจะไม่คุยกับเขาถูกไหมครับแล้วเขาก็เป็นคนบอกว่าอยากคุยเอออยากคุยอยากอยากคุยเล่นเหมือนเดิมก็ผมก็โอเคอะถ้างั้นคุยเล่นได้แล้วจะเอาเรื่องที่คุยเล่นมาซื้อเหรอหรือว่ายังไง
ผมพูดได้ครับสภา
ครับว่ามา
เรื่องกฎงานร้านเป็นเป็นกฎของประเทศไม่ใช่ครับไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตรงนั้นเลยและหนึ่งเมื่อวานบอกว่าเรื่อง oppo เคลียร์แล้วเอา oppo มาแซะทำไมครับที่ธนาคารใหญ่อะ
oppo
คุณก็ไม่จบเหมือนกันนี่
oppo อะไร
พวกคนก็ไม่จบเหมือนกันนี่
oppo อะไร
oppo อะไรลืมลืมชื่อเหรอ
oppo อะไรครับ
ตามนั้นแหละครับสภาตรงนั้นนะมันเป็นเรื่องของกฎสภาเอ้ยกฎประเทศมาครอบอยู่แล้วไม่ใช่เหรอเรื่องงานร้านอะมันไม่เกี่ยวกันจะมาคุยเล่นอะไรอะงานร้านผมไม่พอใจอะทำไมอะ
คือ จริงๆ
งานร้านเป็นกฎประเทศใช่ไหมครับมันไม่เกี่ยวสภาใช่ปะหรือว่าเกี่ยว
ก็เกี่ยวครับก็เกี่ยวก็เกี่ยวแต่คือพวกผมไม่พอใจที่ที่พวกคุณมาด่าไง
งานร้านนี่ของ
เออก็ผมไม่พอใจไงจะตีอะทำไมอะ
เออเท่แล้วหมึก
จะร้องอะไรอะ
พูดต่อเลยพี่สภาพูดต่อ
ไม่พอใจก็มาด่ามาด่าทำไมอะ
ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ย ก็ SMD เขาก็บัฟเราจริงที่ที่งัดร้าน ผมก็ปรับเขาไปแล้ว เนื่องจากเรามี protect เนาะตรงนี้ แต่ว่าเราก็บัฟส่วนเหมือนกัน ทีนี้มันก็เลย
อ่าครับแล้วไงต่อ
ว่าถ้าถ้าเราไม่พร้อมไม่อยากเล่น จริงๆเราไม่ไม่ไม่ต้องสวนก็ได้เรามาแจ้งผมก็ได้ว่าเขาบัฟเรา
ก็อย่างที่ผมบอกไงครับว่าเขาเป็นคนมาขอให้ให้น้องพวกผมกลับไปคุยกับน้องพวกเขาไม่ใช่เหรอ
ไม่พูด
ถูกไหมครับ
วนไปวนมาเฉยเหี้ย
แล้วทีเนี้ยคือจะเอาเรื่องนี้มาซื้อเหรอครับทั้งที่ผมก็ปฏิเสธไปเป็นคนแรกเลยนะว่าจะไม่คุยก็ได้กับดัมเอ่อดัมเฮกับเอ็มดีไม่ต้องคุยกันก็ได้ ถ้ามันมีปัญหามากอะ
คือคุยกับบัฟมันไม่เหมือนกันนะ
ใช่ครับใช่ครับคุยกันด่าไม่เหมือน
เขาบอก เขาเป็นคนพูดเขาหยอกล้อกันไงเขาก็พูดเองนะครับตอตตี้อ่ะวันนั้นอ่ะอยากให้ตอนอยากให้เปียกกับโปโล
กันนะแจ็คเนาะ
หรือว่าคนในแก๊งน้องๆผมคุยกันแบบหยอกล้อกันปกติเหมือนเดิมเขาพูดเองนะครับ
อืมคุณคุณก็คุยดิก็คุยไปดิแต่คือคุณมาด่านี่คือไงอะคุยกับด่าไม่เหมือนกันนะครับแจ็คภาษาไทยรู้เรื่องกันหน่อยเนาะ
ด่า
คุยกับด่าคนละบทกัน
ไงพี่ ด่าไงครับ คนคนคนดีคนฉลาด
ด่าด่ายังไงครับเขาด่าว่าอะไรพูดมาสิเขาด่าว่าอะไร
ด่าด่า
อ่ะก็ถามสภาดิถามสภาดิไอคนด่ายังไม่รู้ตัวเลยยังพูดยังมาโกหกหน้าสภาอยู่เลย
แค่
ไม่ได้มาไม่ได้มา
เออฮัลโหลครับฮัลโหลครับช็อตช็อตช็อตดีนปะรับสายหน่อยดิ
ด่าแล้วพี่พี่แจ๊คคำนะแค่บอกว่ามึงมึงมึงเป็นบ้าอะไรเสกแค่นั้นเด็กเกาะให้ด่า
ไอ้ไอ้
มีคำไหนบ้างครับพี่สภาที่พี่สภาคิดว่ามันเป็นคำด่า
แต่จริงๆไอ้ไอ้ไอ้
โอเค
มึง
คำนั้นมัน
บ้าอะไรเด็ก
ตายแล้วมันมัน
อืม
ไอ้แค่เด็กเกาะใช่ปะ
แล้วแล้วมาแถว่าเป็นเกาะลอยฟ้าอะไรอะเหมือนเด็กเอ๋อเลยอะ
ไม่รู้ไม่รู้จะแห่อะไรแล้วอะ
เหมือนแบบเหมือนเหมือนเหมือนสภาแบบยังไม่โตอ่ะ
กลัว
เดี๋ยว
มันตลกเว้ย
เข้าใจว่ามารยาทมันสอนกันยากครับ
ใช่
พี่สภาพูดต่อเลยก็ได้ครับ
เพิ่งเข้าแกงมาเพิ่งเพิ่งเข้าแกงมาพี่เอาหน่อยเอาหน่อยนิดนึง
แล้วเขาพูดอะไรก่อนไหมพี่สภาก่อนที่จะมีประโยคน้องผมพูดอ่ะเขาได้พูดอะไรก่อนไหมครับ
ใช่ใช่ก่อนหน้านั้นนะครับ มีอะไรไหม
ก็เราพอไม่ใช่เหรอเราเลย
ก่อนหน้านั้นก็คือก็คือเราก็มีบัฟกันมาแล้วเนาะก่อนหน้านี้
หมายถึงว่าก่อนก่อนที่น้องผมจะพูดก่อนที่น้องผมจะถามว่ามึงบ้าอะไรเนี่ย มันมีอะไรไหมครับมันมีอะไรไหมตรงนั้นอ่ะก่อนหน้านั้นอยู่ดีอยู่ดีน้องผมเดินไปถามเรื่องบ้าอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอแล้วครับ
ไอเฟกมึงได้พูด
เป็นน่าจะพูดคำว่าทำอะไรปะทำอะไรทำ
เขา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 เป็นคนแบบแหกปากครับแหกปากพูดแบบนู่นพูดเนี่ยครับแล้วผมก็บอกว่าเอ้ยเฟกเป็นบ้าอะไรเฟกเด็กเกาะ
แล้วก็เป็นคำถามอะครับอันเนี้ยมันเป็นคำบัฟเหรอครับ
ถ้าเขาถ้าเขาแบบไม่ได้พูดอะไรแล้วผมไปพูดอย่างนั้นอะอย่างนั้นอะมัน
ถ้าเราถามว่าเป็นอะไรเฉยๆอ่ะมันก็คงไม่อะไร
อ้าว ก็อย่างที่ผมบอกครับว่า
เป็นบ้อะไรไง
ถ้าสมมุติว่าถ้าวันนั้นเขาเลือกที่จะเอาข้อตกลงที่ว่าเอ้ยไม่ต้องมาคุยกันดีกว่า มันก็ง่ายกว่าการที่มานั่งแบบบอกว่าหยอกล้อป่ะครับเขาเป็นเพื่อนกันนี่ครับถูกไห
มันมันวนไปวนมาแล้วอะสภา ก็คือหลักๆเลยผมไม่พอใจกับสิ่งที่เขาด่าตรงงัดร้านและงัดร้าน ถ้าไม่พอใจกันมามาคุยที่สภาได้ ไม่ต้องเอาเรื่องเก่ามามาขุดครับ มันไร้สาระครับแจ็คโตๆหน่อยครับขอร้อง ผมไม่พอใจกับเรื่องวันนี้ ไม่ต้องเอาเรื่องเมื่อวานและเมื่อวานซืนมาพูดมันตลกแจ็ค
นี่จะพูดข่มเอาอะไรครับ
เหมือนไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะด่า
เหมือนคุณพูดวนไปวนมาคุณเพิ่งตื่นเหรอครับ
ด่า
สมองยังไม่ตื่นเหรอครับหรือยังไง
เฮ้ยหมึกใจเย็นดิเพื่อนแหม
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้นี่เล่นชีวิตจริงผมเหรอหรือว่าอะไร
ไม่ก็คุณแบบคุณดูมัน
เขา
เขาเขาเขาเราส่วนอยู่แล้วเขาอยู่แก๊งใหญ่อะเขาส่วนอยู่แล้วพี่
ไม่ หรือว่าอะไร ผมถามคุณเนี่ย
ไม่ไม่ถามถาม
คืออย่างนี้
เพิ่งตื่นอะไรบ้างเนี่ย
คือ ผมจะบอกอย่างนี้ว่าไอไอที่เราบอกเราคุยกันเนี่ยว่า
สภา
เออ จะไม่ยุ่งกันแล้ว จะยุ่งกันจะคุยจะอะไรกันมันมันมันตกลงของพวกเราเอง มันไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเข้าเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับเอ้ยหมึกเดี๋ยวพูดเรื่องในนี้พอนะไม่ต้องพูดเรื่องข้างนอก
พี่มืด
เออ
พี่มืดเขาพูด
คุณจะพูดเรื่องข้างนอกพูดเรื่องข้างนอกพูดเรื่องข้างนอก
เขา คงพูดไป ในฐานะในฐานะที่ที่
ตัวแล้วนะหมึกช็อต
ที่อาจจะเคยรู้จักพวกเรา
ได้ครับ
โปโลอย่าแหลมครับโปโล
อืมเขาเข้าใจใช่ไหมครับ พอเรื่องมันมาผมก็ต้องตามเรื่องไม่ไม่ใช่ว่า ที่เราตกลงกันไปก่อนหน้านี้หรืออะไรเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของพวกเราสองแก๊ง แต่ถ้า
ครับแล้วทีนี้
มีแก๊งหนึ่งที่ที่ที่ไม่ทำตามคำพูด
ผมจะ จะจะเกิดอะไรขึ้นต่อครับทีนี้
มันมันก็ คนละอย่างกันถูกไหม
ก็โดนปรับไปแล้วถูกไหมครับปลดโปรเทคไปแล้วถูกไหม
ใช่ครับ
ไม่มีปัญหาอะไรครับ แล้วแล้วทีนี้ทำไงต่อครับ มีอะไรต่อ
ทีเนี้ย พอมึงเป็นบ้าอะไรเนี่ยแล้วผมจะตัดสินว่ามันเป็นคำบัฟเนี่ย มันมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเอาเรื่องหรือเปล่าด้วย
ก็ผมถึงถามนะครับว่า ก่อนหน้านั้นมันมีก่อนที่น้องผมจะพูดเนี่ยมันมีใครพูดก่อนป่ะครับ มีได้พูดอะไรก่อนป่ะ
เราคิดว่าพูดว่า
พี่ตั้มกูมาแล้วด้วยดิ
เผื่อผมจะพูดแล้วไม่
ไอ้เหี้ยพี่ตั้มกูมาแล้วด้วยดิสัตว์
พี่ สภามีหลักฐานไหมครับ
พี่ชายมายืนข้างกูแล้ว
พี่สภารู้เรื่องนี้ได้ไงฮะ
พี่ชายตั้มมายืนข้างกูแล้ว
อ่ะถ้าพี่สภามีพี่สภาผมฝากรบกวนพี่สภาดูหน่อยครับว่าก่อนที่น้องมันจะพูดว่ามึงบ้าอะไรเนี่ยมันมีคำพูดอะไรก่อนไหม
ไอ้เหี้ย
แจ็คแจ็ค
ไม่
ขอขอคุยด้วยสองคนแป๊บนึงพี่
เออ
แป๊บเดียว
คุยข้างนอกคุยจิตใจอะไรเหี้ย
ใครนะจาก
บอกหลุยไปเคลียร์ก่อนคลิปสไนเต็มกลุ่มเอ้ยมันชิวๆได้หลุยยังทำอะไรก็ได้
ไอ้เหี้ยแรงจริงเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เขาเขาบอกว่าอะไรวะ
คุยคุยข้างนอก
ตัดสินใจได้เลยนะครับ
ชีวิตจิตใจแล้วอะ
มันเริ่มวนไปวนมาแล้วผมเสียเวลาผมจัดเลย
อ่ะ
พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้แจ็คพูดว่าอะไรนะ
คุยข้างนอกจน
มันกล้าทำแต่ไม่กล้าไม่กล้าตีอะมันกลัวอะไรก็ไม่รู้
คุยข้างนอกจะเป็นชีวิตจิตใจ
กล้าด่าแต่ไม่กล้าเล่นงง
ไอ้เปียก
ว่าว่าว่า
แล้วก่อนก่อนหน้าพี่คีเลนมันมัน
พูดวนแต่เรื่องเดิมๆอืมวนแต่เรื่องเดิมวนไปวนมา
แยกไม่ออก
เรื่องนั้นผมตกลงกันก็จริงแต่คือผมไม่ทำสัญญาอะไรกับสภาถูกไหมครับสภา
นี่ไอ้หมึกมัน
แล้วเรื่องงัดร้านถ้าเกิดไม่พอใจมันมาคุยหน้าสภาได้ถูกไหมครับผมก็เอาเรื่องวันนี้มาคุย
กูว่าหมดแล้วเรื่องข้างนอกเรื่องอะไร
ไม่ได้ยกเรื่องเมื่อวันก่อน
อย่าไปว่ามันเลย
สักอย่าง
มันยังไม่โตไอ้เหี้ยถ้ามันโตจริงแก
พี่ราม
ฟังกูนะ
พี่หนวดเขาเป็นไรของเขาอะ
ต้องตัดสินใจแล้วนะครับเพราะว่าหัวหัวเขาก็มานี่มาครบ
ไม่ได้มีหรอกไอซีอ่ะ
หัว ยืนตรงนู้น
คือฟังนะคือถ้าสมมติเขาโตจริงแก๊งเขาไม่แตกหรอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยรีรีวายรีวายไม่เป็นไรนะรีวายโอเคใช่ไหม
พี่รีวาย
พี่รีวายครับพี่รีวายครับที่ที่แก๊งที่แก๊งที่แก๊งกากินังแตกเพราะว่าอะไรพี่เพราะว่าเห็นตัวตัวบ้ายหมึกอะ
เดี๋ยวพี่ไม่อยากเออเอาเอาให้เปียกชายพี่อยู่ห่างเองพี่อยู่ห่างเองตอนนี้
งงจัดเลยอ่ะแม่งมัน
ไม่ไม่ถ้า
บอกกูน้ำเสียงที่อะไรเป็นยาว
คนที่มาจากกากินังฝั่งเราเขา open ก็จัดเต็มเลย
เอาเลยกูใส่เสื้อสีขาวไอ้เหี้ย
เออ
ขวยขาว open ไปเลย
คนละป้าละป้าสาละป้าเดี๋ยวเหี้ย
น่าจะรู้ตัวแล้วว่าที่มันยังไม่โตขนาดเนี้ยเป็นสาเหตุที่ทำให้แก๊งแตกไงไอ้สัตว์
เดี๋ยวทุเรศ
ไม่มัน
ผู้นำโง่ๆเหี้ย
เปล่าเพราะมันเคยขอกลับรอบนึงแล้วไงแต่เขาไม่ให้กลับไง
ไอ้หน่อยพี่
ถูกปะ
แต่โปรเราเราไม่ไม่ต้องละแล้วมันเฮดเราเรียกเรียกมาเพื่อนเรามาคุยเลยก็ได้
เพลงนี้ชื่อเพลงว่าอะไรวะพอวะ
ไม่เคยกลัว
พี่พี่หมึกพี่หมึกเด็กเกาะเท่ากับเกาะลอยฟ้า
เออเด็กเกาะลอยฟ้าน่ารักจัดเลย
ไม่รู้จะแถอะไรแล้ว
รู้มือรู้มือ
อ่ะ
เออสรุปสรุปเรื่องหลักฐานมันยังไงครับพี่ ก็ก็คือได้เหรอครับหรือยังไง
ลองคุยกับ SMD ดูครับ
ฝั่งไหนไม่ใช่เป็นคนเป็นคนขอหลักฐานเองครับตั้มตรงนี้ทีแรกผมมาคุยปกติแหละแต่เขาก็บอกว่าเออคนงานร้านไม่มีเลย
ไม่ เอาเอาให้พี่พูดตรงๆไหมตั้มคือมันเจตนามามันรู้อยู่แล้วเว้ยไม่ต้องแถหรอกน้องมันมันดูไม่ขึ้นอ่ะเอาจริงนะ
มันพูดเรื่องเดิมวนไปวนมาแล้วอะตั้ม
ผมหมายถึงกับสภานี่ไง เรื่องหลักฐานว่ามันได้
ตอนแรกผมถามว่าคนงัดร้านอยู่ไหมบอกไม่อยู่ผม
อ่ะ
หลักฐานมาปุ๊บหลักฐานมา คนที่บอกว่าไม่อยู่ก็ยืนอยู่ตรงหน้าผมอยู่แล้ว
ไอพี่เกต
ฟังคำบัฟฟังคำอะไรผมก็ฟัง
เรื่องเรื่อง
ตอนแรกผม
สภา
ผมก็พูดว่าเออมีคำว่าไอเด็กเกาะแค่นั้น
น่าจะน่าจะ
ก็ยังบอกผมว่า
พี่คลิปพี่คลิปพี่คลิปข้างนอก
เกาะนี้
ไม่จริงๆอ่ะไอ้เปียกมันจะส่งหลักฐานให้ตรงที่ว่ามันบอก
แล้ว ผมมาดูอีกที
มาไอ้เปียกบอกมันตาย
ผมก็ได้ยินคำหน้าขึ้นมาจริงๆ
แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ว่ามันมี
แล้วเขาแล้วแล้วมันก็เอาหลักฐาน
มึงเป็นบ้าอะไร
อะไรไม่รู้ว่าส่งหลักฐานอะไรก็ไม่รู้อะมันเป็นคนขอนะเพราะผมไม่ได้ขอนะผมบอกก่อน
อันนี้ คือตอนที่ ยังไม่ได้ตายนะครับ ต้องพูดอย่างนี้
มันเป็นมันเป็นคนบอกเดี๋ยวส่งหลักฐานนู่นแล้วสภาเขาก็ขอนะ
ถ้าแบบนี้เราจะปฏิเสธ
หมายถึงว่าสภาได้ยินรายละเอียดอะไรอย่างนั้นเลยเหรอครับ
ไอ่าคือผมได้ยินใช่ใช่ครับ
ทำทำไมถึงได้ยินครับ
ก็ส่งคลิปไง
มันมันเป็นยังไงถึงได้ยิน
ก็ผมบอกว่า ผมขอหลักฐานแล้วไง ผมได้หลักฐาน
ไม่หลักฐานมันใช้มันใช้อย่างนั้นได้เลยเหรอครับ เป็นคลิป
งัดร้าน airdrop ผมใช้ครับ กดงัดร้านกด airdrop ผมเขียนไว้อยู่นะ ว่าผมจะขอได้
ใช่เพราะว่าที่แรกฝั่งตั้มไม่ยอมรับมันเลยต้องมีหลักฐานขึ้นมา ถ้าถ้าถ้ายอมรับแต่แรกก็ไม่มีอะไรครับตั้มมาคุยที่แรกอะเปียกเป็นคนบอกว่าเออเปียกไม่มาเปียกไม่เล่นแต่คือในคลิปเป็นเปียก
ไปแล้วก็คงตามนั้นแหละ มันมันมีกฎอย่างนั้น
เปียกโกหกสภาตั้งแต่แรกเลย
อ่ะงั้นงั้นต่อเลยครับพี่สภาต่อเลยครับไม่มีอะไรละ
อาทีนี้เราคงต้องคุยกันแหละว่าจะจบเรื่องนี้ยังไงดี
ข้างใน
วันนี้ผมต้องผมอยากเปิดให้เรา
ก็ถ้าเป็นกิจกรรมสภาก็โดนปรับไปแล้วไหมครับโดนปรับแล้วปลด
เสนอกันดู
protect ไปแล้วป่ะครับใช่ไหม
ก็ผมอะคือมันโดนปรับโดนปลดแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเราแหลมทะลุ protect ตัวเอง แต่ว่าผมยังไม่ได้บอกไงว่าเราจะไม่โดนตีหรือเปล่า
จะโดนตีเพราะกิจกรรมสภาใช่ไหมครับแล้ว
ตรงนี้ไม่ใช่กิจกรรมครับ
ใช่ไหม
ฟังก่อนฟังก่อน อธิบายให้เขาฟังก่อน สอนอธิบายให้เขาฟังใหม่ไหม
งั้นร้านพี่พี่สอนอธิบายก็ได้ครับแต่เขาจะว่าผมไม่มีมารยาท
มันเป็นงาน
เขาเหมือนจะยังไม่ไม่รู้เรื่องอะไร
นงานดำที่ที่มันคือมันเกี่ยวกับสภา
ยี่หมึกนี่แซมไม่หยุดนะ
แต่ถ้าเราบอกว่าตรงเนี้ยเอามาตีได้เหรอ แต่ว่า แต่ว่าเราก็เป็นคนบัฟเราคิดว่าเราบัฟไปแล้วเรามันจะไม่ให้ตีเหรอ
ก็โดนปรับโดนปลด protect ไปแล้วนี่ครับของสภาก็เรียบร้อยไม่ใช่เหรอครับแล้วจะเอาอะไรเรื่องอะไรกันครับ
อันนั้นคือส่วนของผมครับ มันไม่ใช่ส่วนที่ที่ SMD เขาจะเรียกร้อง ตรงนี้ SMD ไม่ได้อะไรกับที่ผมปรับเรา
โอเคอย่างอย่างนั้นก็ได้ครับ แต่ว่ากฎอาจจะมีเปลี่ยนนะครับ หลังจากเนี้ยผมว่า ขำอะไรตอส
ไอ้หลุยหลุยพี่หลุยหลุยหลุยคำหลุยตัวสไนด์คำ
ก็นั่นแหละ แล้วแล้ว SMD จะอะไรครับ
อืมจะเอาอะไรอ่ะพูดมา
ก็น่าจะต้องตีครับตั้มเพราะมันก็มีแผนกัน
ได้ได้เท่าไหร่ครับพี่พี่สภา
ตลอดอะ ผมเป็นคนเสนอถูกไหมครับพี่
ลองลองคุยกันก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวผมตัดเอง แต่จริงๆอ่ะผมมีในใจแล้วแหละ
ก็ทีแรก
อ๋อในใจเลยก็ได้
ทีแรกตั้มอยากเล่นอยากเล่นร้อยหนึ่งผมก็เล่นร้อยหนึ่งให้ครับ ตามที่ตั้มว่า
คำบัฟร้อยหนึ่งใช่ไหมครับพี่สภา
ผมว่าเยอะไปในเวลาเนี้ยครับ
ไม่ผมยังไม่ได้ตัดผมผมให้เราคุยกัน
สักสิบใบพอแล้วครับ
เออ
ร้อยใบไม่ใช่หรอ
ตัดตัดให้หน่อย
วันนั้นนี่หมายถึง
น้องๆบอกมา
เอาเวลาก่อนดีกว่าผมว่า
ที่เล่นกับใครเสร็จไปอ่ะ
นี่น้องๆบอกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใบเดี๋ยวใบอะไรเงี้ยเดี๋ยว
กว่ามั้งหรือสิบใบเนี่ย
ผมผมไม่นี่เองดีกว่าใบเดี๋ยวผม
พูดวันนั้นไม่เล่นวันนั้นนายเก่งอะ
วันนั้นพี่ตั้มเขาพูดแอคเฉยๆพี่อย่าไปหาพูด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
SMD เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอพูดอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวเรื่องใบเดี๋ยวผมผมกำหนดเองแล้วกัน แต่ว่า เวลาเราลองคุยกัน
เอาเอาเรื่องใบก่อนดีกว่าครับ ไปเป็นอย่างๆก็ได้ครับพี่ จะได้ง่ายๆครับ พูดจริงนะถ้าตีก็ตี
คือเราจะคุยใช่ไหมหรือว่า
ตอนนี้เลย กูกูเอาเวลาตอนนี้เลยนะมึงเรียกเลยก็ได้
ใช่ผม
ผมผมเสนอไปแล้วครับ
เรียกเรียกเพื่อน
เขา
เรียกเลย
เล่นสิบใบ
ฟังกูนะมึงเรียกให้หมด
แก๊งแบบว่าแก๊งมีสิบคนเล่นเลย
ตอนนี้ กูจะตีอะ
โอเคโอเคโอเค
ไม่ต้องเซ็ตกูอะไรทั้งนั้นหรอก
โอเคโอเค
จะเล่นก็เล่นไปเลยแพ้แพ้ชนะเดี๋ยวเล่นแม่งใหม่ก็ได้จบ
ได้กี่ใบครับ
เอ็มดีเสนอร้อยใบครับคุณแจ็คก็เขาให้คุยกันนะครับ
ใช่ก็ร้อยเราคุยกันครับไม่ฟังเลยนะเมื่อกี้
ก็เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วไงก็ตามสภาสภาให้เล่นเท่าไหร่ครับ จะให้เล่นร้อยเหรอหรือยังไง
หมึกหมึกจะทุกคำเลยเหรอ
พี่หมึกพี่หมึก
กลัว
ไม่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 
เหรอ
ฟังก่อนที่หมึกเขาเขาพูดอย่างนั้นน่ะเขาเห็นชอบเล่นร้อยใบหรือเปล่า
ใช่เห็น
เขาแค่เสนอ
ชอบพูดเอาเท่เล่นร้อยใบผมก็อยาก
พี่หมึกเขาชอบพูดว่าเทียโกเล่นกันห้าสิบใบขึ้นนะครับ
เท่บ้าง อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
เทียโก
อยากพูดเอาเท่ไงเผื่อเผื่อแบบเผื่อ
น้องมันก็แค่ถามตามไม่เฉยหรือเปล่า
เท่
อันนี้ดีกว่าก็จริงๆอ่ะผมผมให้ไม่เกินห้าสิบใบ
ไหว
นั่นก็ห้าสิบใบครับ
นั่นก็ห้าสิบใบแล้วกันสิบใบเหมือนเด็กเล่นกันอะจิ้มจิ้มกันแป๊บเดียวก็จบละ
ต้องโทษด้วยนะครับเทียโกเล่นกันครับ
ของยังไม่ทันเสียเลยหรือว่ากลัวไม่ได้เข้าประมูลนะ
แป๊บนึงนะเอาร้อยแม่งเลยปะ
ฮัลโหลพี่พี่แจ็คเอาไงดีพี่
จริงๆจริงๆอ่ะแจ็คพี่จะบอกให้นะการเล่นของ Diamond Head อ่ะมันมันต้องเล่นแบบยาวนานเล่นแป๊บเดียวมัน
ใช่
ได้
ต้องเยอะ
โอเคครับห้าสิบใบก็ห้าสิบใบครับ
เราตาย
ห้าสิบใบก็ได้ครับ
ไม่ไม่ตอนนี้มีใครตีกันปะมีใครตีกันปะ
มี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 
ไม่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 หมายถึงว่ามีแบบคนอื่นแก๊งอื่นอะ
มีมีมี
แก๊งเล็กแก๊งเล็ก
พี่พี่พี่แจ็คเอาอย่างไรที่พี่บอกผมเมื่อกี้
เอาไงดีครับพี่แจ็ค
พี่ผมขอตัดสินได้ป่ะเรื่องใบ
เล่นลากเลยป่ะเล่นลากเลยป่ะล่ะ
อันแถมไม่ได้แล้วพี่เดี๋ยวเรื่องใบจะแล้วแถแถมได้แล้วครับน้องราม
เดี๋ยวเท่าไหร่เดี๋ยวเท่าไหร่
เอาร้อยเลย
เออ
กดอย่างนี้ขนาดนี้พี่ก็ลงแล้ว
ร้อยห้าสิบด้วยซ้ำ
อย่าเพิ่ง
งั้น
จริงนะเอาเยอะเลยก็ได้พี่
เอาเหมือน
ร้อยใบก็ได้ครับ
ใช่มันฟังอยู่
คุยกันเล่นร้อยเล่นร้อยครับเล่นร้อยชอบครับ
ร้อยก็ร้อย
เอาร้อยครับเอาร้อย
ร้อยร้อยได้ครับ
ร้อยยี่ป่ะร้อยยี่ป่ะ
ร้อยเดียวพอให้รอดก่อนร้อยเดียวพอ
ดำดำเมียวหยอกเมียวหยอก
เห็นไหมล่ะเขาชอบพูดจะเราให้เท่าไหร่เขาจะเอามากกว่าเขาขอช็อตหน่อย
อ๋อช็อตอะไรกูเล่นจริงมึงมันยาว
เฮ้ยเฮ้ยรอเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว่าเลยก็จะเล่นด้วยนี่ไงไม่ได้
เมียวหยอก
ก็เดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยว
ตามอาการออกตามตามใจเย็นน้องอาการออกน้องใจเย็นใจเย็นนิดนึงเฮ้ยอะไร
ตีกันอยู่แล้วไม่ไม่ไม่ต้องนี่ไม่ต้องฟอร์มจะ
อะไร
ฟอร์มอะไร
อะไรอะไรอะไร
ไม่ได้ครับหน้าตาพาไม่ได้
แหมหมึกก็
หน้าตาบาน้องใจเย็นนะตั้มน้อง
เปียกเปียกร้อยยี่สิบเมียวหยอก
เป็นร้อยใบแล้วกันครับ
ไม่ต้อง
เอาเอาเดี๋ยวคุณหมึกอะไร
ต้องต้องเข้าใจนะครับ
เอาเป็นร้อยใบแล้วกัน
ที่เทียโกเล่นกันอ่ะมันห้าสิบใบขึ้นครับต้องเข้าใจนะ
เอาไอ้หลุยพอแล้วหน้าพาน้อง
ครับ
งั้นเอาห้าโมงเย็นเนาะครับเนาะ
เอาถ้าจะตีตีเลยครับ
ตีตีตอนนี้เลยครับตอนนี้เลย
ตีเลยตีเลย
ตอนนี้เลย
ตีตีเลยเหรอครับคุณ
ไหวตีตอนนี้เลยเหรอ
เอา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 ตอนสภามาดีกว่าครับหลังรีดีกว่าเสียมูด
ไม่ต้องต้องเข้าใจนะว่าว่าเทียโกเล่นกันอ่ะ
สักสองทุ่มไหมครับ หรือว่าไง
คือผมอยากตีตอนนี้ครับก็มีเรื่องกันตอนนี้ก็ตีตอนนี้ดิ
เอาเขาอยากเล่นหนักเล่นหนาไม่ใช่เหรอครับเล่นเลย
ได้เล่นอยู่แล้วไม่ต้อง
อยากเล่นก็ตีเลยดิ
ฟังมันได้เล่นอยู่แล้ว
เอางี้เอางี้ผมผมแนะนำเลยว่านะไปนอนกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับจะได้ไม่ต้องหนีนอนอีก
ว้าว
แต่ว่าต้องต้อง
ต้อง
ไม่ไม่
DMH คิดว่าคิดว่าจะตีเมื่อไหร่ครับตีที่บอกว่าตีเลย
หาแซะ ให้กูสักเรื่องนี้
คือตี
ฮัลโหลครับพี่ต่อครับพี่ต่อครับ
ก็อันนี้นะ
ถ้าถ้าเออถ้าพี่หมึกมาทำแก๊งนี่แก๊งจะแตกไหมครับหรือไม่แตก
แตกครับแตกแตกแตก
อ๋อแตกไปแล้วลืมอ๋อลืมทุกที
ใช่ใช่
ฮัลโหลครับพี่
เห็นแก่ตัวลืมไป
เออผมผมถามผม
นิดนึงนิดนึงน้องนิดนึง
ขอข้อมูลจริงๆไม่ไม่ไม่ต้องแขวะกันได้ไหมจริง
ต่อหน้า
มันก็หลายบินอยู่นะ
ก็ผมผมก็เลยบอกนี่ไงว่าจะตีก็ตีเลยครับ มีเรื่องตอนนี้ตีตอนไหนก็ตีตอนนี้เลย
สรุปแล้วกี่ใบครับร้อย
พี่พี่พี่สภาผมถาม
ร้อยใบที่ผมพูดอยู่
ก็ ก็ก็ตามที่เขาขอครับก็ร้อยตามที่เขาขอ
ได้ครับ
ไม่
ขอเวลามีเรื่องตอนนี้ก็ตีตอนนี้เลย
ฟังนะ มันได้ตีอยู่แล้วตั้มห้าห้าโมงเย็นหลังห้าโมงเย็นก็ได้เล่นกัน
อะไรก็ตอนนี้เลยก็อยากตีตอนนี้
รีบไปไหนรีบไปก่อนเลยไหม
แล้ววันนี้อยากตีกี่โมงครับ
ก็มีเรื่องตอนนี้ผมก็บอกว่าอยากตีตอนนี้มีเรื่องตอนนี้ก็ตีตอนนี้ดิครับ
มีคนพอไฟใหญ่
ตอนนี้ SMD ต้องเข้าใจนะครับว่าเออเราเราเองก็เป็นคนฝ่ายเปิดบัฟเหมือนกันผมก็เลย
ได้ครับ
ให้ให้สิทธิ์
ได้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 ตอนนี้ก็ได้ครับ
สภาตีตอนนี้ได้ครับแต่ผมกลัวว่าไดมอนด์เฮดเขาจะพอแบบ
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ก็ได้ตอนนี้เลย
ให้เขาให้เขาไปนอนก่อนไหมครับ
คนคนเขาจะถึง
ให้เขาไปนอน
เอากี่โมงครับเอากี่โมง
เขาชอบหนีนอนอ่ะ
หมอเรียห้าแล้ว
พี่สภาครับพี่สภา
มันตีมันต้องครึ่งหนึ่งไม่ใช่เหรอครับสภาถึงจะเรียกว่า
อันนี้คือคือคือจะจะคุยกันหรือว่าจะจะมันยืนบัฟกันครับเนี่ย
อันอันนี้ผมถามอยู่นะครับคุณแจ็คผมถามว่าผมถามอยู่ว่าถ้าตีกัน
เอาที่
พี่แจ๊คพี่แจ๊ค
มันจะพอครึ่งหนึ่งของไฟใหญ่ไหมครับ
ต่อไปนี้หลังหลังจากที่ประกาศเริ่มมันคือมันก็ไม่ใช่ปัญหาผมละมันก็อยู่ที่เราว่าเราก็ต้องไฟตามกฎประเทศ
เออผมถาม คำถามสุดท้ายได้ไหมครับ
แค่นั้นเอง
คือกิจกรรมสภานี่สามารถสไนกันได้ไหมครับกันร้านอะ
อุ้ย
โอ้โห
โอ้โห
ถ้าเราจริงๆเราสงสัยอะไรตรงนี้เรา
ถามได้ไหมครับ
อันนี้ผมถามได้ไหมครับเวลาเล่นเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันใช้ของได้ไหมครับผมถามเฉยๆนะผมถาม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่แจ๊คพี่แจ๊คส่งหลักฐานเลยป่ะพี่แจ๊คส่งหลักฐานเลยป่ะ
เอ้ยส่งหลักฐานให้
เออส่งส่งเลยเดี๋ยวส่งเลยโอเคสามคนป่ะมีสามคน
มีมีมีหลักฐานครับ
เออส่งเลยส่งเลย
ส่งหลักฐานให้สภาดิ
มีมีมีกี่คนอ่ะเพื่อนเพื่อนมีมีกี่คนอ่ะเพื่อนมีกี่คนอ่ะ
แจ้งไปเลยแจ้ง
หกถึงเจ็ดคนหกเจ็ดคน
บ๊ายบาย
มีมีกี่คนอ่ะมีกี่คนอ่ะ
เรื่องแจ้งอะไรผมตลกอ่ะ
สภานะไม่สภานะไม่ใช่นายก
ผมตลก
ไม่ก็ผมแจ้งสภาไงครับ
ครับผม
เออคือคือถ้าจริงๆอ่ะถ้าสมมุติว่ามัน
ก็บอกกิจกรรม
ผมก็อยากให้เริ่มหลังรีนะ
โปโลโปโลโปโล
ถ้าเล่นเล่นตอนนี้
แจ้งแจ้งเลยแจ้งเลยแจ้งเลยส่งฐานเลยแจ้งเลย
เอาดิแจ้งเลย
แจ้งเลยแจ้งเลยกูสตรีมอยู่กูสตรีมอยู่มึงแจ้งเลย
มันไม่มีอะไร อุ้มไม่ได้อยู่ดีอะไรไม่ได้อยู่ดี
ได้ครับ
เข้าใจใช่ไหมครับ เล่นสักสอง
สวยกูบอกเลยมึงสวย
แล้วแต่สภา
สองทุ่มก็ได้ครับ
ผมพร้อม
พี่ตั้มพี่ตั้มผมให้น้องๆส่งหลักฐานไปแล้วนะ
ผมว่าเวลามันก็
ส่งถามไปแล้วนะ
แล้วก็ส่งหลักฐาน
คือถ้าไม่มีมาตรฐานมันก็เล่นอย่างเงี้ยไปมันก็เท่านั้นอะมันก็เหมือนเดิมอะพี่
เวลา
รออะไรก็ส่งไปเลยชิว
พี่ตอน
อ่าเอาเอางี้ถ้าถ้าจะคุยเรื่องแจ้งไปอะไรอย่างงี้ผมฝากเตือนพี่ตั้มหน่อยนะครับว่าให้เตือนน้องๆหน่อยเนาะไม่มีเล่นของอะไรอย่างงี้เนาะ
ถ้ามีก็ไปแจ้งถ้ามีก็ไปแจ้ง
ฮัลโหลฮัลโหลครับอันนี้อันนี้ขอบอกอย่างนี้ได้ไหมครับถ้าสมมติเห็นว่าเล่นของแจ้งแจ้งมาได้ไหมครับ
ฮัลโหลครับโปโลรู้อยู่แก่ใจครับเงียบ
แจ้งเลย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 เพื่อนแจ้งเลย
หรือว่าผมผมอาจจะโหดเกินไงผมอาจจะโหดเกินทำให้ติดใจไง
พอแล้วเพื่อนพอแล้ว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 
เอาแม่งสุดเลยพี่พวกเฮียเนี่ย
ไม่โปโลทำอะไรก็ผิดก็เขาแจ้งไม่ใช่ร้องไปเรื่อย
พี่ไม่ไม่ใช่เขาชอบร้องผมแบบว่าโปแบบว่าโหดเกินอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่
ตั้งตั้งตั้งแต่
มันไม่ได้สนใจเราเราสนใจมาทำเฮียอะไรอะพวกเฮียเนี่ย
อืม
อยาก
ไปก็แจ้งเลย
อยากเล่นอยากเล่นมากไม่ต้องเล่นไอ้เฮีย
ที่เขาบอกว่าโปโลเรื่องของอ๋อเรื่องไปฝั่งเขาทำไม่
ถ้ามันเวลาตอนไหนมึงแจ้งตอนใกล้ๆเวลา
เอ้ยมันโดนแบนสไนรีตัวด้วยฮะ
ครับ
รีตัวรีตัว
ใช่ใช่
สไนด์
เยอะป่ะเรามีเยอะป่ะเรามีเยอะเนาะของแม่งอ่ะ
ใช่เหรอสไนรีตัวเดียว
รีตัว
ตีเลยครับ
โปโลโดนนะโปโลชอบสไนด์โดนนะ
ไม่เอากู
มึงจะทำเฮียอะไรก็ทำเนียนๆแล้วกันหลังจากนี้กูบอก
เฮ้ยไม่เอาพี่ไม่พูดดิ
มึงเห็นไหมปุ่มล็อกเอาอะ
แจ้งแน่สัตว์มีกี่คนรายชื่อมีสองคน
ไม่ไม่
ปะวงเดี๋ยวสภาพเอาป้า
มึงฟังนะมึงฟังนะนี่ normal นะ
กู normal อยู่
ว่า
มึงมึงค่อยแจ้ง
คือถ้าเริ่มตอนเนี้ยผม
ใกล้ๆตีอ่ะ
ถ้าเริ่มตอนเนี้ยมันไม่มีอะไรพร้อมมันอุ้มไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
หลัง
ไปสนอย่าไปสนแจ้งไปเลย
มันมันไม่เป็นไรครับ
เวลาเหมาะของเราทั้งหมดนะ
พี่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 แจ็คเปิดเปิดทางให้แล้ว